ก็ขอสวัสดีครับพี่น้องเฮานะครับชาวทุ่งยางสว่างนะครับ วิถีไทยวิถีธรรมนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับมา เยี่ยมชมนะครับ การ ทำประมงนะครับ ประมงปลาอินทรีนะครับกบอินทรีนะครับ เป็นกลุ่มอินทรีของทุ่งยางสว่างนะครับ ทุ่งยางสว่างวิถีไทยวิถีธรรมนะครับได้เฮ็ดกลุ่ม ประมงอินทรีนะครับเพื่อซึ่งปีนี้ก็ได้ไปการขอใบรับรองนะครับ ประมงนะครับ เพื่อเป็น ใบรับรองนะครับ การทำประมงอินทรีย์นะครับสำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ เป็นกบฟาร์มของน้องนุธิดาโพชัยนะครับ ซึ่งน้องเขาได้เป็น เคยมีอาชีพเป็น ผู้ซอยพยาบาลนะครับ ตอนนี้ก็ได้ลาออกจากผู้ซอยพยาบาลเพื่อสิมาเฮ็ด การเกษตรนะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ดี ไร่นาสวนผสมผสานก็ดีนะครับ มีการมาทำเลี้ยงปลานะครับ ประมง ต่างๆนะครับ มีปลาอินทรี พวกปลาตะเพียนปลานิลนะครับปลายี่สบ ต่างๆแล้วก็สิมีการเลี้ยงกบนะครับ มีบ่อนะครับพื้นที่ หมองนี้ก็สิประมาณ บ่อ2บ่อนะครับอยู่เนื้อที่ประมาณ3ไร่นะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็อยู่นี่ประมาณ 6-7 ไร่นะครับเฮ็ดเป็นบ่อปลาที่อยู่อาศัยนะครับ เดี๋ยวมาชมเบิ่งมาชมนะครับกบ เป็นการอนุบาลกบนะครับมีหลากหลายเนาะก็ให้พี่น้องเราได้มาเบิ่ง มันก็สิช่วงนี้ก็ค่ำๆแหน่จักหน่อยนะครับก็ ขออภัยกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็น ตอนที่อาทิตย์กำลังอัสดงนะครับ เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ทุ่งยางสว่างวิถีไทยวิถีธรรมนะครับ พี่น้อง ติดกับริมห้วยทับทันนะครับ ลูกกบนะครับ เป็นการเพาะพันธุ์กบ มีหลายกระชังนะครับ มีบ่อ เป็นบ่อในกระชังนะครับ มีลูกกบหลากหลาย ก็มีหลายหม่องอยู่นะครับ เลี้ยงกบนะครับ เป็นรายได้เสริมของ อาชีพนะครับ จากอาชีพหลักก็คือ ซึ่งทุ่งยางสว่างวิถีธรรมนะครับ มีระบบสหกรณ์นะครับ มีระบบกลุ่มวิสาหกิจชุมชน มีการเลี้ยงโค เนื้อนะครับ มีเลี้ยงกันกลุ่มเลี้ยงกระบือนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลานะครับทำประมง พืช ผักอินทรีย์นะครับข้าวอินทรีย์ มีกลุ่มนาแปลงใหญ่นะครับ มีอาชีพที่หลากหลายนะครับ เพื่อเป็นการนำเสนอให้กับพี่น้องเฮานะครับได้เบิ่ง นะครับอยู่ที่ ของยางสว่างมีศูนย์เรียนรู้นะครับ ศูนย์เครือข่ายสปก.นะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ ให้กับพี่น้องเกษตรกรสมาชิกนะครับได้อบรมนะครับ เพื่อเพิ่ม เติมเสริมรายได้อาชีพความรู้นะครับ แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้น จากอาชีพหลักนะครับ คือการทำนานะครับ มีการผลิตข้าวพันธุ์ต่างๆเนาะนะครับ เลี้ยงกบนะครับ เสริมอาชีพเสริม มีรายได้ดีนะครับ เป็นรายได้ดีนะครับ มีบ่อที่สองนี่ครับ อาจจะมีกระชังมีปลา อันนี้ปลา อันนี้บ่แม่นปลานะครับ อันนี้เป็นควายนะครับ กลุ่มอนุรักษ์ควาย ไทยของเฮานะครับ ชื่อชุมชนของเฮาชุมชนบ้านกล้วยของเฮานะครับได้ ชุมชนยางสว่างนะครับได้มีการ อย่างที่ผมได้ประชาสัมพันธ์ไปคือมีหลายๆกลุ่ม นะครับที่ทางสหกรณ์กลุ่มสาวิสาหกิจชุมชน ได้ส่งเสริมนะครับเป็นอาชีพของ เกษตรกรนะครับของสมาชิกในกลุ่มของเฮานะครับ คุณนะครับมีกระชังปลา ที่เป็นแม่พันธุ์นะครับปลาตะเพียนปลานิล นะครับแล้วก็ที่มีบ่อกบอีกบ่อหนึ่งนะครับทางนั้นนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอพบกับพี่น้อง ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เจ้าของฟาร์มบ่อยู่ นะครับหลักมาเจ้าของฟาร์มบ่อยู่ มันก็ค่ำนำเนาะก็ขอพบพ้อกับพี่กับน้อง ที่ติดตามทุ่งยางสว่างวิถีไทยวิถีธรรมนะครับไว้เพียง ส่ำนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ